วันนี้พบกับรายการข้าวกล้องเองครับเช่นเคยนะครับวันนี้ข้าวกล้องเองครับจะมาตกปลาตรงบ่อนี้นะครับเนี่ยเนี่ยบ่อนี้นะครับเราไปดูตรงนั้นคนคนตกปลากันเยอะแยะเลยนะนะครับเรามาดูกันว่าเราจะได้ปลาเปล่า เรามาดูกันนะครับ หนึ่งสองครับ
รอดูตอนที่มันจมลงไปนะเนี่ย
มันจะจมแล้วมันจะจมแล้ว ดึงเลยไหมดึงเลยไหม
ดึง เอ้าไม่ใช่วัดอย่างนี้ดิ
ไม่เรามาดูกัน จะทำไมเปล่า มันจะลงมันจะลงแล้วมันจะลงแล้ว ไม่มีอะไรกินเราต้องจับให้ดูนะจับเดี๋ยวต้องจับนะครับ ดูตรงนี้ดีๆมันจะมีอะไรกินนะครับดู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  มันกิน เฮ้ยเมื่อกี้มันจะลงมันจะลง ไม่มีอะไรเลยนะครับ เราเราดูกันนะครับหนึ่ง สอง ไก่เร็วสูงเหยื่ออันนี้คือเหยื่อรำข้าวนะครับ
เราต้องมี
ทั้งผสมแล้วมันจะเป็นเหนียวเหนียวนะครับ เรามาดูสัญญาณกันนะครับ มันจะตั้งขึ้นมาเอง นี่
เขาบอกให้ปั้นเหรอ ไหนปั้นน่ะ ไหนปั้นน่ะป๊า ต้องใส่น้ำเหรอ
อืมไม่ต้องแล้วเขาผสมไว้พอดีแล้วไม่ต้องยุ่ง
วิธีดูนะครับเราต้องให้มันจม จมให้ลึกนะครับก็คือปลาปลาติดเหยื่อเราเลยนะครับว่าจะได้ปลาหรือเปล่า
เฮ้ยป้ามันเอียงแล้ว
ไม่ได้ปลานะครับ นี่ครับคือปลาหมอเรานะครับเราได้เพิ่งได้ตัวหนึ่งนะครับ
ตัวเดิมหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
นี่
อย่าเพิ่งรอขึ้น
นี่
นี่ครับเขาเพิ่งแสดงครับที่จริงเขาจับไว้นานนะฮะ
นี่ไม่ใช่นะครับอย่าไปเชื่อเขาปู่นะครับนี่ปะ นี่
นี่ครับเขาเพิ่งแสดงครับที่จริงเขาจับไว้นานนะฮะ
นี่ไม่ใช่นะครับ อย่าไปเชื่อเขาปู่นะครับนี่ปะนี่นะครับ เราได้ตัวที่สามแล้วนะครับ นี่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 จริงๆมันเท่าเดิมนะครับ เมื่อเมื่อกี้ข้างๆนั้นนะครับ นี่แต่ว่าทางนั้นข้างๆนั้นก็เขาเตะโตได้ตัวใหญ่เลยนะครับ แต่เขาปล่อยไปเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวอย่างใหญ่เลย นี่นะครับ เราจะปล่อยแล้วครับ นี่มันก็ลงไปตามธรรมชาติ แล้วได้ยัง นี่นะครับ เราก็ได้ปลาตัวใหญ่เลยนะครับ
ลูกปลาหมึกเอง
นี่ครับ